คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดหัวเก๋งของรถหัวลากทั้งสองคันนี้นะครับ รถหัวลากคันซ้ายมือก็จะเป็น Scania R สิบสาม นะครับ อย่างคันที่ผมเคยแนะนำวิธีการเปรียบเทียบรุ่นรถไปนะ ส่วนคันขวามือก็จะเป็น Mercedes-Benz Actrocs MP4 นะครับ ซึ่งก็เป็นรถรุ่นใหม่ของทาง herpa นะครับ ซึ่งรถหัวลากทั้งสองคันเนี่ยวิธีการเปิดหัวเก๋งของเขาเนี่ยก็จะมีขั้นตอนที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำทีละคันเนาะ เริ่มจากคัน Scania กันครับ สำหรับวิธีการเปิดหัวเก๋งของรถหัวลาก Scania นะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตด้านหน้านะ ตรงชิ้นส่วนนี้จะสามารถเปิดออกมาได้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติรุ่นรถทั่วๆไปเนี่ย เวลาเราเปิดหัวเก๋งเราจะดันจากด้านหลังใช่ไหมครับ อันนี้เขาจะดันไม่ขึ้น วิธีการนะครับจะมีเทคนิคอยู่นิดนึง อ่า ให้สังเกตชิ้นนี้นะครับ ผมจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ดันให้ชิ้นนี้ อ่า เปิดออกมาก่อน อ่า เห็นไหมครับ ตัวชิ้นนี้จะแง้มเปิดออกมานะครับ ตัวกระจังหน้าชิ้นล่างนะ พอเปิดออกมาได้แล้วนะครับ ข้อควรระวังเลยก็คือระวังตัวกระจังหน้าชิ้นเล็กอันนี้หลุดนะครับ พอเราเปิดชิ้นหน้าออกมาได้นะครับ ตัวหัวเก๋งก็จะสามารถยกขึ้นมาได้นะครับ ในลักษณะนี้ มันจะเป็นล็อกของเขานะครับ ก็คือเราจะต้องเปิดตัวกระจังหน้าชิ้นเล็กนี้ก่อนนะครับ ถึงจะยกหัวลาก Scania รุ่นนี้ได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อควรระวังนะสำหรับคนที่เล่นรถ herpa รุ่นนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รู้แล้วเราไปฝืนดันหัวเก๋งขึ้นโดยที่ไม่ได้เปิดชิ้นหน้าเนี่ยอาจจะทำให้ตัวหัวเก๋งได้รับความเสียหายได้นะครับ ในส่วนของ Scania ก็ผ่านไปเนาะ ต่อมาครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำของ Mercedes-Benz Actrocs MP4 สำหรับ Mercedes-Benz คันนี้นะครับ วิธีการเปิดหัวเก๋งก็จะคล้ายๆกับ Scania นะ แต่ระบบกลไกของเขาก็ถือว่าพัฒนามามากกว่า Scania R สิบสาม นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะ วิธีการเปิดหัวเก๋งของรถรุ่นนี้นะครับ อ่า แน่นอนครับ ก็จะไม่เหมือนกับรถทั่วๆไปนะ เราลองดันด้านหลังดูก่อนนะครับ อันนี้พอเราดันแล้วเนี่ยหัวเก๋งจะไม่ยกขึ้นนะครับ กลไกของเขาก็คือให้ทำการยกหัวเก๋งขึ้นมาก่อนหนึ่งคลิกนะครับ วิธีการยกหัวเก๋งก็ทำแบบนี้นะ ยกขึ้นมานะครับ จะเป็นล็อกของเขาเห็นไหมครับ ตัวหัวเก๋งจะลอยขึ้นมานะครับ ตรงกระจังหน้าเนี่ยจะมีช่องว่างแล้ว อันนี้เราก็จะสามารถเปิดหัวเก๋งได้เลยครับ ในลักษณะนี้นะ สำหรับ Actrocs MP4 การยกหัวเก๋งก็จะเป็นแบบสองจังหวะที่ผมสาธิตนะครับ ส่วนวิธีการเอาลงนะครับ ก็จะเป็นแบบปกติ พอเรากดลงแล้วนะครับ อ่า สังเกตตัวกระจังหน้านะครับ มันก็ยังลอยอยู่เนาะ วิธีการนะครับ พอเราเอาหัวเก๋งลงแล้วก็บีบลงครับ อย่างนี้ จะลงล็อกของเขานะครับ สำหรับ Actrocs MP4 นะ ก็ถือว่าเป็นรถหัวลากรุ่นที่ herpa พัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็พร้อมกับกลไกการยกหัวเก๋งที่มีสอง step นะครับ อ่า สำหรับรถหัวลากทั้งสองคันเนี่ยก็ถือว่า herpa เขาทำออกมาได้ดีนะครับ เพื่อป้องกันการเปิดของหัวเก๋งโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ ถ้าเกิดอย่างที่ผมเคยเจอเนี่ยก็จะเป็นรถหัวลากของแมนนะครับ ที่กลไกการล็อกของเขาเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดปิดบ่อยๆเนี่ยตัวกลไกก็จะหลวมนะครับ ทำให้หัวเก๋งเนี่ยสามารถยกออกมาเองได้นะครับ โดยที่เราอาจจะขยับนิดหน่อยหัวเก๋งก็จะเปิดขึ้นมาเลยนะสำหรับการออกแบบรถทั้งสองคันนี้ผมมองว่าก็ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับสำหรับรถหัวลากของทั้งสองคันนี้นะที่ herpa ทำกลไกล็อกหัวเก๋ง ออกมาในลักษณะนี้นะครับ ยังไงก็ลองเอาไปพิจารณาดูเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณผู้ติดตาม สวัสดีครับ